สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ 6 มีนาคม 2564 นะคะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลาดุกหน้าเขียงมา เอาบุญมาฝากทุกคนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะคะ วันนี้อาจจะมีหวยให้เล่นน้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะโอเค ก็ใครที่เล่นจับหยีกีก็ขอให้มีโชคนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง 7 วันควรซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคพวกคุณค่ะ มาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ไม่ว่าถ้าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วลองนับดูว่าถ้าปัจจุบันท่านอยู่ท่านมีอายุเท่าไหร่ ลองซื้อดูนะคะรับรองเฮง ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสบดี ในวันนี้คุณต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน <coughs> เลขเกี่ยวกับการทำงานหมายถึงรหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศหรือเงินเดือนปัจจุบันของคุณก็ได้ค่ะ ลองซื้อ 2 ตัวหน้าดูรับรอง คนที่เกิดวันจันทร์และวันพฤหัสมีโชคนะคะ อังคารค่ะ ต่อไปกันก็เป็นวันอังคาร ซื้อเลขเกี่ยวกับความรักคนรักนะคะ ในกรณีที่มีคนรักหรือความรักเนี่ยก็ลองซื้อเลขที่เกี่ยวกับแฟน วันที่แฟนขอคบนะคะ หรือวันแต่งงานก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในกรณีที่คุณกำลังแบบ ไม่เคยมีแฟนเป็นสาวโสดเลย ก็ลองดูว่าตอนนี้รักใครซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นนะคะ แต่ถ้าในกรณีที่มีคนรักหลายคนคุณเลือกคนที่คุณรักที่สุดค่ะ ต่อกันที่วันพุธนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองโดยเป็นการนำผลรวมมาบวกรวมกันแล้วซื้อค่ะ รับรองคนเกิดวันพุธมีโชคมีลาภแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าโลภต้องซื้อแบบพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันศุกร์กับวันเสาร์2วันนี้ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับอะไรค่ะ วันศุกร์กับเสาร์นะคะ เหมือนกันเลย วันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเดินทางการท่องเที่ยวกัน คือหมายถึงว่าถ้าเราเดินทางไปไหนประจำเราไปต่างจังหวัดบ่อยๆเราสมมุติว่าวันนี้คุณไปต่างจังหวัด คุณใช้รถคันไหน คุณซื้อทะเบียนรถคันนั้น แต่ถ้าในกรณีที่ไปรถทัวร์รถเครื่องบินก็ลองดูไฟล์บินหรือเลขที่นั่งดูก็ได้นะคะ มัน2วันเลยก็คือศุกร์กับเสาร์ยังไง วันเนี้ยคุณมีโชคแน่นอน แก้วขออวยพรให้พวกคุณทั้ง7วันมีโชคมีลาภแล้ววันนี้ถูกหวยกันค่ะ